ปากยังหน่อย <laughs> ปากยังหน่อย แกงกินแรง เดี๋ยวคุณเฒ่าแกงไปวัดเนาะแขวยำก็เลยว่าเอาก็มึกกับหัวยำกับกุ้งมันเต็ม มึกกินไข่เพิ่นเนาะตัวขาวพอได้กินนมนะต้ม ตะเกียบชอบ ส้มตำเนาะส้มตำเผ็ดขม กุ้งมึกแต่เจ๊ก็ชอบกินเนาะ แต่หัวจะชอบแต่ว่าบ่มี ดอกไงเนาะดอกเดียวเนี่ย ดอกเกี้ยงบ้านนี้ แกงสไลนางรักหอมหอม หุ้ยหอมจังเลย บาดมันคือหลายจังวะดอกเดียวอยู่ไง เป็นดอกเดียวอยากกินเลยพี่น้องเอ้ยแกงนี่ บ้านเยอะมากอะ พวกใช้ต้องเอาไปแกง เพราะว่าปลากินหลายกะเริ่มเดือว่า วันสีมาเต็มองค์ เชียก็ไม่ปล่อยเลย ดอกไงเนาะดอกเดียวเนี่ย ดอกเกี้ยงบ้านนี้ แกงสไลนางรักหอมหอม หุ้ยหอมจังเลย เดี๋ยวแกงเนาะ ยำเห็ดดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลยเนี่ยเห็นบ่ ว่า เชียก็ไม่ปล่อยเลย เนี่ยมักอะ พวกใช้ต้องเอาไปแกง เพราะว่าปลากินหลายกะเริ่มเดือว่า วันสีมาเต็มองค์ เชียก็ไม่ปล่อยเลย ปากยังหน่อย <laughs> ปากยังหน่อย แกงกินแรง เดี๋ยวคุณเฒ่าแกงไปวัดเนาะเด้อ แกงเพื่อ บ่ต้องเฮ็ดอันใหญ่หรอกเนาะไปกินล้มบ่ล้มแขว ดอกไงเนาะดอกเดียวเนี่ย ดอกเกี้ยงบ้านนี้ แกงสไลนางรักหอมหอม หุ้ยหอมจังเลย ปากยังหน่อย <laughs> ปากยังหน่อย แกงกินแรง เดี๋ยวคุณเฒ่าแกงไปวัดเนาะขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์คุณยายเจียวเนาะขอบคุณมากๆคุณเพื่อนจ๋า ทำให้พอดีเลยกับแขว กับแขวเจ้าของ แดงไปวัดทองเรียบร้อย ก็หลายแบบคักเนาะ <laughs> ปากยังหน่อย <laughs> ปากยังหน่อย แกงกินแรง เดี๋ยวคุณเฒ่าแกงไปวัดเนาะคลิปนี้เนาะ ก็เอาเพียงแค่นี้เนาะ ก็ บาดมันคือหลายจังวะดอกเดียวอยู่ไง ไปดอกเดียวอยากกินเลยพี่น้องเอ้ยแกงนี่ บ้านเฒ่าเนี่ยพอดีเลยกับแก้ว กับแก้วเจ้าของ บาดมันคือหลายจังวะดอกเดียวอยู่ไง ไปดอกเดียวอยากกินเลยพี่น้องเอ้ยแกงนี่ บ้านของชอบของมักของยายแจ๋วเนาะ ถ้าแกงเห็ด ทุกประเภทยายแจ๋วจะมักจักน้อยนี่ก็เห็ดของออก กินกับตำแถวเนี่ยพอดีเลยกับแก้ว กับแก้วเจ้าของ ดอกไงเนาะดอกเดียวเนี่ย ดอกขี้ยังบ้านนี้ แกงสไลนางรักหอมหอม หุ้ยหอมจังเลย เฒ่าเนี่ยพอดีเลยกับแก้ว กับแก้วเจ้าของ เตรียมแต่แกงเห็ดจ้าแกงเห็ดพึ่งเนาะเตรียมแกงเห็ดเนาะเตรียมแกงเห็ดแล้ว เนี่ยมักอะ พวกใช้ต้องเอาไปแกง เพราะว่าปลากินหลายกะ เริ่มเดือว่า วันสีมาเต็มองค์ ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์คุณยายแจ๋วเนาะขอบคุณมากๆคุณเพื่อนจ๋า เท่านี้พอดีเลยกับแก้ว กับแก้วเจ้าของ เดี๋ยวแกงมาแรง บาดมันคือหลายจังวะดอกเดียวอยู่ไง ไปดอกเดียวอยากกินเลยพี่น้องเอ้ยแกงนี่ บ้านมากินกันได้แก้วแล้วเด้อไผอยาก เคยกินบ่แต่เคยกินกับมันนะต้ม ตะเกียบชอบ ส้มตำเนาะส้มตำเห็ดขม กุ้งมึกแต่เจ๊ก็ชอบกินเนาะ แต่หัวจะชอบแต่ว่าบ่มีเท่าเลยพอดีเลยกับแก้ว กับแก้วเจ้าของ เตรียมเห็ดดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลยเนี่ยเห็นบ่ ว่า เดี๋ยวแกงมาแรง ปากยังหน่อย ปากยังหน่อย แกงกินแรง เดี๋ยวคุณเฒ่าแกงไปวัดเนาะเตรียมเห็ดดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลยเนี่ยเห็นบ่ ว่า เตรียมแต่แกงเห็ดจ้าแกงเห็ดพึ่งเนาะเตรียมแกงเห็ดเนาะเตรียมแกงเห็ดแล้ว เตรียมเห็ดดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลยเนี่ยเห็นบ่ เตรียมเห็ดดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลยเนี่ยเห็นบ่ คลิปนี้เนาะ ก็เอาเพียงแค่นี้เนาะ ก็ เชียร์ก็ไม่ปล่อยเลย ของชอบของมักของยายแจ๋วเนาะ เพราะแกงเห็ด ทุกประเภทยายแจ๋วจะมักจักน้อยนี่ก็เห็ดของบอก กินกับตำเด้อ แกงเพื่อ บ่ต้องเฮ็ดอันใหญ่หรอกเนาะไปกินล้มบ่ล้มแขวเด้อ แกงเพื่อ บ่ต้องเฮ็ดอันใหญ่หรอกเนาะไปกินล้มบ่ล้มแขวเท่านี้พอดีเลยกับแขว กับแขวเจ้าของ เดี๋ยวแกงเนาะ มากินน้ำยายแก้วนะเด้อไว้อย่าง เคยกินบ่แต่เคยกินกับต้มนะต้ม กระเทียมชอบ ส้มตำเนาะส้มตำเห็ดขม กุ้งหมึกแต่เจ๊ก็ชอบกินก็ แต่หัวจะชอบแต่ว่าบ่มีแบ่งไปบัดทองเรียบร้อย ก็หลายแบบคักเนาะ บาดมันคือหลายจังวะดอกเดียวอยู่เนี่ย ไปดอกเดียวก็อยากกินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยแกงนี่ บ้าน ปากยังหน่อย ปากยังหน่อย แกงกินแรง เดี๋ยวคุณเฒ่าแกงไปวัดเนาะคลิปนี้เนาะ ก็เอาเพียงแค่นี้เนาะ ก็ แค่ยำก็เลยบ่เอาก็มึกกับหัวยำกับกุ้งมันจิ้ม มึกกินไข่เพิ่นเนาะ ก็ขาวพอกินเตรียมเห็ดดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลยเนี่ยเห็นบ่ มากินน้ำยายแก้วนะเด้อไว้อย่าง เคยกินบ่แต่เคยกินกับมันมากอะ พวกใช้ต้องเอาไปแกง เพราะว่าปลากินหลายกะ เริ่มเดือว่า วันซื้อมาเต็มองค์ ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์คุณยายแจ๋วเนาะขอบคุณมากๆคุณเพื่อนจ๋า เด้อ แกงเพื่อ บ่ต้องเฮ็ดอันใหญ่หรอกเนาะไปกินล้มบ่ล้มแขวขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์คุณยายเจียวเนาะขอบคุณมากๆคุณเพื่อนจ๋า ดอกไงเนาะอยากดอกเดียวเนี่ย ดอกที่ยังบ้านนี้ แกงสบายนางรักหอมหอม หอมจังเลย มันเชียร์ก็ไม่ปล่อยเลย